ข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อีสานกินแซ่บสิพามาทำเมนูปาร์ตี้ของเฮานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เมนูปาร์ตี้ภาษาอีสานของเฮากะเมนูบุญข้าวปุ้นกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาเอาบุญเด้อจ้า มาเอาบุญปีใหม่นำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นเมนูปาร์ตี้หนึ่งของทางภาคอีสานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สิมาเอาบุญก็ต้องมีข้าวปุ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นัวๆ นำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆ นุ่มๆ เนาะจ้ะ ต้มจากเส้นแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็แมวก็สิมีน้ำยาป่าจ้ะพี่น้อง น้ำยาป่าเฮ็ดจากปลาเนาะจ้ะ ปลาบ้านนี้เนาะจ้ะ น้ำยาป่าข้นๆ นัวๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะ หวดโลดจ้ะ หวดๆ เลย ฮ้อนๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย บ่แม่นสิล้นซะบ่พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า หวดจวดๆ เลยพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันพี่น้องจ๋า ก็แม่นล้นเนาะ ตักขึ้นจักหน่อยเนาะ โอ้ย ข้าวปุ้นสองติ้วบักใหญ่ยักษ์เลยพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นบักใหญ่ยักษ์ของเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่เฮาเฮ็ดจากข้าวปุ้นเส้นแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ต้มนิ่มๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เหนียวนุ่มอีหลีจ้ะ ยายห่างเนาะ กินอย่างเดียวนะจ๊ะ โอ้ย ซดน้ำกัน แซ่บพี่น้องจ๋า ใบบักกูด ใบบักกูดอยู่นี่การใส่เป็นใบบักกูดแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หรือบางเทื่อแมวก็ซื้อมาหลายๆ ก็มาอัดตู้แข็งไว้เนาะจ้ะ โอ้ย พุ้น ขอใส่ส้อมดีกว่าพี่น้อง โอ้ย ลืมแนะนำผักพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ผักแมวบ่มีหลายเนาะจ้ะ ก็สิมีผักสลัดรวมกับวิดโลบเนาะจ้ะ กับกะหล่ำ กะหล่ำซอยของบ้านเฮานั่นแหละ เฮ็ดคือบ้านเฮานั่นแหละ เวลาเอาข้าวปุ้นมาจั่งซี้ เฮาก็ซอยใส่ถาดบักใหญ่ เป็นบุญเป็นงานเนาะพี่น้อง มาซวยๆ นำกัน ข้าวปุ้นถาดยักษ์ สิกินเบิดบ่เนาะพี่น้อง แซ่บ หิวข้าวพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน หิวข้าว หิวข้าว บุญบ้านเฮาเนาะ เมนูปาร์ตี้ มาตุ้มมาโฮมกันก็แม่นข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้อง ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็กินข้าวปุ้นกัน เป็นเส้นเป็นสายข้าวปุ้นคือด้ายผูกแขนเนาะ มาจ้ะ เส้นเหนียวนุ่ม สองติ้วบักใหญ่พี่น้อง สิเบิดบ่น้อ มาเบิ่งนำกันเด้อเบิ่ง สวดจานโมโกะ ตอนเทลงไปนึกว่าสิบ่หลายปานนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ น้ำยาป่านัวๆ พี่น้อง คิดฮอดบ้านมื้อใดก็หิวข้าวปุ้นโลดพี่น้อง สลัดรวมพี่น้อง น้องมื้อนี้ต้องกินผัก สุดยอด เอาบุญปีใหม่นำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้น สุดยอดพี่น้องเอ้ย กินบ่ปากบ่ติงคือเก่า มาเด้อจ้า มาเด้อ กินบ่ปากบ่ติงพี่น้องให้นี่ หอม หวานพี่น้อง เนื้อปลาข้นๆ เลยพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมวเนาะจ้า มาพี่น้องจ้า จวดจัดฟาดบึ้มเลยนะจ้าพี่น้อง จวดกันพี่น้อง อิ่มละจ้าพี่น้องจ๋า อิ่มคือเก่านะจ๊ะ กินแล้วก็อิ่มนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินอิ่มแล้วก็ลงเวทีได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าของแมวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เมนูปาร์ตี้นะจ๊ะ ปาร์ตี้ทางภาคอีสานก็มาตุ้มมาโฮมมาเอาบุญนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเอาบุญปีใหม่นำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของแมว เพื่อให้กำลังใจแมวได้เฮ็ดคลิปดีๆ ขึ้นมาเนาะจ้ะ สิพยายามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สิสังสรรค์ให้หาเมนูใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า